สวัสดีครับเซตนะครับผมไม่มีบิน ไม่มีเรียน แล้วก็ไม่มีกินครับ ไม่ใช่ หลายๆ คนก็รู้อยู่นะครับผมว่าในขณะนี้นะครับผมโรงเรียนหลาย ๆ โรงเรียนได้ปิดลงไปนะครับ หลาย ๆ คนก็เรียนที่บ้านนะครับแบบว่าเรียนออนไลน์นะฮะแต่หลาย ๆ คนก็ไม่มีเรียนเลยนะครับคลาสก็ cancel ไปเลยก็ดีเหมือนกันนะ แต่ผมนี่สิโรงเรียนบินผมโดน cancel หมดเลยนะครับผมปิดไปเลย แต่ว่าบางคนก็สามารถไปบินได้นะ แต่ไปบินเดี่ยว ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปบินทำไมใช่ไหมเราต้องบินคู่ เราไม่ชอบบินเดี่ยว สถานการณ์ในอเมริกาตอนนี้หลาย ๆ โรงเรียนได้ปิดตัวไป เขามีวิธีการเรียนการสอนออนไลน์ยังไงบ้างนะครับผมเช่นแบบโรงเรียนบินของผมอย่างเงี้ย ผมไม่มีบินแล้ว แล้วผมต้องทำยังไง แล้วก็ผมก็ take class บางคลาสด้วยนะครับ ที่ในตัวมหาลัยนะครับ ก็ผมก็ไม่สามารถไปเรียนได้ แล้วเขามีวิธีการแก้ไขยังไง เดี๋ยววันนี้เซนจะมาคุยเล่าให้ฟังครับ แต่ตอนนี้ฝึกบินกับจักรยานไปก่อนแล้วกัน I believe I can fly. What the fuck? อ้าว
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
คือตอนนี้โรงเรียนบินผมอะก็คือว่าสั่ง cancel ทุก flight บินเลยนะครับ แต่นักเรียนบางคนนะครับก็สามารถไปบินได้อยู่นะครับ เนื่องจากถ้าสมมติเรามี flight แบบว่าใกล้เก็บชั่วโมงจะครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ request แล้วก็ขอไปบินได้นะครับ แต่บินเดี่ยวนะครับ ไม่ได้บินคู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่อนุญาตให้บินคู่นะครับ ไม่ว่าคู่การบินก็ต้องหยุดไปนะครับผม ส่วนโรงเรียนบินผมนะครับ ส่วนมากแล้วปกติก็คือต้องไปที่โรงเรียนนะครับ ไป check in flight เรานะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปตรวจเครื่อง พอตรวจเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ทำการบินนะครับผมเพื่อนๆหลายๆ คนถามผมมาว่าเออเนี่ยช่วงนี้ไม่มีบินหรอไม่ไปบินหรออะไรเงี้ยเนี่ยผมก็ต้องอยู่บ้านนี่แหละครับ ไม่ได้ไปบินไม่ได้ไปไหนเลยตอนนี้ หลายๆ คนถามว่าเรียนบินที่อเมริกายากไหมก็ไม่ได้ยากมากนะครับ เพราะว่าผมว่าการเรียนบินอ่ะทุกที่แหละมันมีความยากและความง่ายต่างกันไป แต่ที่สำคัญก็คือว่าอยู่ที่ความตั้งใจของเรามากกว่าว่าเราแบบว่ามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีความมุ่งมั่นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ความตั้งใจของเรานั่นเอง เดี๋ยววันๆใช่ไหมว่างๆไม่รู้ทำอะไร ผมก็มาปลูกเนี่ยต้นไม้อะไรแถวเนี้ยแต่ว่าชิลๆไม่มีอะไรทำคือสองสามวันเนี่ยฝนมันตกเยอะมากเลยใช่ปะแล้วน้ำมันก็จะขังเยอะมากเลย ผมต้องเททิ้งหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อนๆหลายคนไม่รู้นะครับว่าที่แคลิฟอร์เนียก็เป็นทะเลสาบมาก่อนนะครับ ก็เนี่ยต้นกระบองเพชรพวกเนี้ยต้นเล็กๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ปกติเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นใหญ่ๆครับมันเริ่มเทิมเลย ใหญ่มากคือใหญ่ หลายๆคนถามว่าเรียนบินแพงไหมที่อเมริกานะครับ เรียนบินก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เหรียญนะครับ คืออันนี้คือคอร์สทุกอย่างแล้วนะ รวมทุกอย่างหมดแล้ว แต่ว่าก็ตีไปประมาณ สี่หมื่น เหรียญแล้วกัน ว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะสอบผ่านทุกระดับหรือเปล่า ถามว่าผมเคยตกไหมผมเคยตกในส่วนที่ step ที่สองนะครับ คือ ไอ อาร์ Instrument Rating นะครับ ผมตกประมาณรอบหนึ่งมั้ง แล้วก็ผมก็มีโอกาสสอบครั้งที่สองแล้วผมก็ผ่านนะครับ อุ้ยมันมีตัวอะไรด้วยเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือไอ้ตรง อุ้ยชื่อ อ้า ดูครับ มันแทงมือผม เจ็บมากเลย โอเคนั่นหลายๆคนถามว่าการมาเรียนอเมริกาเนี่ยยากไหม ผมก็จะบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ ก็คือว่าเราต้องหาหลักสูตรที่เราอยากเรียนก่อน หลังจากนั้นเราก็ลองดูมหาลัยนะครับ ว่าเราสนใจเรียนตัวไหน แล้วมหาลัยไหนเหมาะสำหรับสาขาวิชาที่เราอยากจะเรียนนะครับผม เช่นแบบว่าแพทย์อะไรเงี้ย แพทย์สมมติแบบ อ่า ยู ซี เอส เอฟ ก็จะดัง หรือว่า ยู ซี แอล เอ ก็จะดังอะไรเงี้ย เราก็ดู requirement ของเขาว่า เออเนี่ย requirement เท่าไหร่ คือคะแนนสอบเท่าไหร่ เกรดเท่าไหร่ มีโอกาสที่จะได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเราสอบ entrance เข้ามหาลัยที่ไทยครับ ก็คือแต่ผมอยากจะบอกว่า เออที่สำคัญที่สุดอะเราก็ควรที่จะแบบว่าเออก็คือเลือกมหาลัยหลาย ๆ มหาลัยไว้ก่อนนะครับ เพื่อความแบบว่าชัวร์ของเราด้วยนะครับผม เนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเนี้ยหนอนใช่ไหมแต่มันเป็นคือใบของตัวเนี้ยที่มันร่วงลงมา มันเหมือนหนอนเลย กลับมาเข้าเรื่องกันนะครับผม นี่ก็คือ Flight Radar ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเช็คตารางบินนะครับผมแล้วดูเครื่องบินในน่านฟ้านะครับ ปกติแล้วอ่ะ แอล เอ เอ็กซ์ เนี่ย Los Angeles International Airport จะแบบว่า busy มาก เครื่องบินจะเต็มน่านฟ้าเลยไม่ว่าจะแบบในตัวเมืองนะครับ แต่ดูตอนนี้นะครับผมหลังจากเกิดสถานการณ์นี้ขึ้นมานะครับ น่านฟ้าแบบโล่งมากเลยนะครับผม ถ้าเป็นนักบินตกงานนี่เป็นแอร์แทนเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเหมาะหรือเปล่ายังไงช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ส่วนมหาลัยใช่ไหมมหาลัยหลาย ๆ มหาลัยก็ได้หยุดทำการเรียนการสอนไปนะครับใน campus แต่ก็ยังเปิดออนไลน์อยู่นะครับผมโปรแกรมที่เขานิยมกันที่อเมริกาที่เรียกว่า Zoom นะครับ ก็คือตอนนี้เขาจะเรียกว่า Zoom University ก็เหมือนเป็นประมาณว่าเรียนการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ทุกคนก็จะเห็นหน้ากันในวิดีโออะไรเงี้ยเหมือน video conference ประมาณนั้นนะครับผม หลายๆคนอยากรู้ใช่ไหมครับว่า Zoom โปรแกรมที่นักเรียนอเมริกาเขาใช้ในการเรียนการสอนเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ Zoom โอเค Zoom ก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่ sign in นะครับผมหรือว่า meeting ก็ได้ join meeting แต่เราต้องมี join meeting ก่อนนะ แล้วก็เนี่ยเหมือนผมก็จะมีแบบว่าเคยมีอยู่ว่ากับ Professor David นะครับผม แล้วก็หรือว่า Live Professionals Meeting ก็ได้นะครับ โอ้ตายแล้ว ผมไม่คิดว่าจะเข้ามาได้ อ้าวเดี๋ยวรีบออกก่อน อุ้ยตายแล้วกดตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย คือเมื่อกี้ขำมาก ผมคิดว่าผมไม่สามารถจะจอยเข้าไปใน Zoom ของ professor คนนี้ได้ เพราะว่าเคยเรียนด้วยกันมาก่อนใช่ไหม แต่ที่แบบมันหลุดเข้าไปแล้วเขาก็ allow ผมเข้าไปด้วย แล้วคือเมื่อกี้นักเรียนนะเขาทำหน้างงมากเห็นปะ โอ้ตายละ จริง ๆ แล้วอ่ะโปรแกรมเนี้ยมันมีมานานแล้วนะ แล้วก็คือส่วนมากอะถ้าการเรียนการสอนออนไลน์อย่างเงี้ย ก็จะเป็นที่นิยมมากเลยในอเมริกา แล้วก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเด็ก ๆ ก็จะชอบแกล้งอาจารย์กันมากเลย ในขณะที่แบบว่าอาจารย์กำลังสอนอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันสามารถเห็นหน้ากันได้ มันจะมีอันนึงเป็นอะไรที่ตลกมากเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
To turn their assignments in. Wait a minute. Who, who's not on mute? I hear music. Where's that music coming from? What are y'all doing? What in the world? You'll see my point as we go to the next slide.
Hey, yo, Max, can I borrow a pencil?
Hey,
Yeah, I got you, bro.
Appreciate it, my guy.
who's, who's unmuted? You know you're not supposed to do that. Hey, what's going on? How are y'all doing that?
Thanks, dude.
การเรียนการสอนในอเมริกาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมก็หยุดก็ไม่รู้จะทำอะไรว่าจะทำกับข้าวกิน แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินเลย คือเราก็อยาก save ตัวเองด้วย เราก็ไม่อยากออกไปข้างนอกตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นวิดีโอวิดีโอนึงทำให้หลาย ๆ คนนะครับรู้ว่าระบบการเรียนการสอนในอเมริกาเป็นยังไงทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นมหาลัยแต่เราก็สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับผมก็ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ stay home stay safe ครับ ตอนนี้ผมก็เลยกำลังจะทำกิมจิซุปบาย